สรุปแล้วเนี่ย การแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันแล้วล่ะ นะเพราะว่าสวไม่ไม่เอาด้วยสวพันใหม่ออกมาคัดค้านนี่วันนี้เนี่ยที่ต้องเอามาพูดเพราะว่าแชร์กันเหลือเกินนะการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญนี้เป็นไงที่ผลักดันกันตีกันอีลุงตุงนางระหว่างฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลนะครับภูมิใจไทยเนี่ยท่านว่าการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันสำคัญ มากน้อยขนาดไหนและ การแก้กฎหมายทั้งฉบับ นะครับเอ่อ ที่ตีกันระหว่างฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยหรือพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย นะครับ เออ ท่านเห็นแล้วมันโอเคไหม เห็นแล้วอยากจะให้แก้ไหมเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหไม่รู้มันทะเลาะเรื่องอะไรกันประชาชนยังไม่รู้เลย นะครับในหลายๆเรื่องไปประท้วงกันหลายคนก็บอกวันนี้ไปประท้วงกันนะอืม นะครับเออ ว่าผลักดันสวพันใหม่ก็บอกว่าวันนี้ต้องแก้นะ แก้เพื่อลดอำนาจสว เพราะที่ผ่านมา นี่นี่เสียงวิพากษ์วิจารณ์กันนะ ว่าที่ พรรคก้าวไกลต้อง ชั่วตำแหน่งนายกเนี่ยเพราะสวเลยสวไม่โหวตให้สวไม่โหวตให้พอสวไม่โหวตให้นี่ก็แน่นอนนะ มันก็ทำให้ พรรคที่มีที่นั่งเป็นเสียงข้างมาก นะครับก็ไม่แน่เสมอไป ว่าจะได้นายก หรือจะมีตัวแทนเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ไม่เสมอไปแล้วนะเพราะเสียงสวสองร้อยคนก็มีสัดส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรีเออสวมีอำนาจอะไรอ่ะ ถึงต้องไปปิดสวิตช์สวสวมีอำนาจเลือกองค์กรอิสระ เลือกตุลาการ มีอำนาจในการเลือกตุลาการนะสวมีอำนาจอะไรอีกเลือกกกต.เลือกอะไรอีกอ่ะเลือกผู้ตรวจการแผ่นดิน เลือกอะไรอีก เออสวมี <laughs> เลือกกกต.เลือกผู้ตรวจการแผ่นดินเลือกประธานปปช.ไงล่าสุดไงสวมีอำนาจเลือกอะไรอีก แต่งตั้งองค์กรอิสระต่างๆสวมีอำนาจ มีอำนาจในการให้ผ่านกฎหมาย ในทุกๆฉบับสวคือสภาสูง นะสภาล่างก็คือสภานิติบัญญัติก็คือสสเรานี่แหละ ชงกันจะแก้กฎหมาย จะเขียนกฎหมายจะอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องเป็นฝ่ายนิติบัญญัติสภาล่างส่งให้สภาสูงเห็นชอบถึงจะตราออกมาเป็นกฎหมายได้สวมีอำนาจอะไรอีกอะเลือกนายกไง เลือกนายก แล้วกฎหมายฉบับไหนที่อยากให้ผ่านเนี่ย ถ้ามีพรรคพวกเป็นสวเยอะๆผ่านได้ไหม สามารถผ่านได้ไหมผ่านได้สิผ่านง่ายเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็เห็นความเลื่อนเคลื่อนไหว เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ออกมาแปลกระบวนความว่ามีการยึดโยงกันระหว่างสวสีน้ำเงินกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ในการ walk out ไม่ร่วมสังฆกรรมในการแก้กฎหมายหรือลดอำนาจสวในวันนี้และจะมีในวันพรุ่งนี้อีก นี่เป็นสิ่งที่น่าเอาหยิบยกมาคุย นะครับเพราะว่า ในจุดยืนของ พรรคภูมิใจไทยเขาก็มีเหตุผล ของเขา เขาก็บอกว่าเฮ้ย คำพิพากษาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมันเคย พิพากษาออกมาแล้วนะครับมันมีคำพิพากษาออกมาแล้วว่ามันการแก้ มาตราไหนก็แล้วแต่การ ยกร่างทั้งฉบับอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าเฮ้ย มันขัดต่อคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญผมไม่รู้ว่าขัดข้อไหนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับการที่ไปลงชื่อสนับสนุนในการแก้กฎหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาตราสองห้าหกหรือมาตราไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะดึงเอาสสของพรรคโดนรากแหนะครับนะ ทำผิดกฎหมายเพราะขัดต่อคำพิพากษาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้หรือไม่ ก็เลยเป็นที่มาของ พรรคภูมิใจไทยในการออกถ้อยแถลงการว่าไม่ร่วมสังฆกรรมนะครับในการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญแต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไง การแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยโอ้โหสวมีสีน้ำเงินซะเยอะเพราะฉะนั้นในการแก้กฎหมายเพื่อลดอำนาจสวนั้น ก็เท่ากับเป็นการลดอำนาจของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่เพราะยึดโยงกัน ภูมิใจไทยมีส่วนได้ส่วนเสียในการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่ ก็ยึดโยงกันก่อนหน้านี้นี่ภูมิใจไทย สนับสนุนการแก้กฎหมายมาโดยตลอดเอ้านี่นะครับ เออ เพราะฉะนั้นสวมีอำนาจ ล้นพ้น นะครับตาม บริบทของกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบชัดเจน ชัดเจนเพราะอย่างน้อยเนี่ย นะครับ ในการแต่งตั้งองค์กรอิสระมีคุณมีองค์กรอิสระในแต่ละองค์กรอิสระมีให้คุณให้โทษกับนักการเมืองได้อย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นกกต.ปปช.นะครับเอ่อ ผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับ มีอะไรอีกอ่ะหลักๆเอาสวก็มีเงินเดือนไล่ๆกับสสนั่นแหละนะครับแต่ว่ามีอำนาจมากกว่าก็นั่นเองนะครับเขาถึงบอกว่าสวการลากตั้งสวมานะครับจากบรรดายี่สิบสาขาอาชีพ นะครับนักการเมืองเนี่ย นะครับ ถ้าใครมีสวอยู่ในโควต้าเยอะๆก็จะได้เปรียบไงพรรคการเมืองไหนมีสวอยู่ในสังกัดก็จะได้เปรียบไง ได้เปรียบยังไงวันนี้มาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่ต้องแก้กฎหมายโดยเฉพาะมาตราสองห้าหก นะครับเออ นะครับเพราะฉะนั้นอ้าว พอมาถึงจุดจุดนี้ทำไงครับ งัดกันสิครับ แก้จะสำเร็จไหมนี่มันเป็นแค่ นะครับร่างของเพื่อไทยร่างของ พรรคประชาชนเอาเข้าถกกันในวาระที่หนึ่งวาระที่สองผ่านไม่ผ่านก็ไม่รู้วาระที่หนึ่งผ่านผ่านก็ไม่รู้แต่ตอนนี้อย่าว่า วาระที่สองที่สามเลยตอนนี้ยังไม่เป็นวุ้นเลย นะครับเออยังโดนตีตกเลย มันโอกาสแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญก็ยากแล้วครับ ยากมากครับวันนี้ถ้าสวไม่เล่นด้วยก็แก้แก้ไม่ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อย่าบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับละ ล้านเปอร์เซ็นต์แก้ไม่ได้ นะครับเออ คุณคิดว่าแก้ได้ไหมล่ะถ้าสวก็ไม่ยอม วันนี้อำนาจสวเนี่ยนะมันล้นพ้นจริงนะครับนะอืม อ่า นะครับ อ่า มันก็เลยยึดโยงไปที่ใครฮะยึดโยงไปที่พรรคไง อืม นะครับ ที่มาของสวคงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ อืม แต่งตั้งอะไรได้อีกแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับ ที่เจ็บอีทเลยเนี่ยก็คือแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฮะ